สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KTAM Economic Outlook นะคะ เรากลับมาเจอกันค่ะ เป็นวันจันทร์ที่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนมีนาคมแล้วนะคะ แป๊บเดียวจริงๆค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ที่เสือดุมากๆเลย ก็ใกล้จะหมดไตรมาสหนึ่งไปแล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอีเวนท์ที่รอคอยกันมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของการประชุม FOMC นั่นเอง ซึ่งพอผลออกมาแล้วตลาดก็ค่อนข้างตอบรับ อย่างก็จะเรียกว่าบวกได้ไหมไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า ก็มีสลับกันไปมาเหมือนกัน แล้วก็ทางฝั่งของเอเชียเช้านี้ก็เรียกได้ว่าทยอยค่อยๆบวก ไม่ได้บวกออกมาแรงมากเท่าไหร่ รวมไปถึงทางฝั่งของหลายๆสินทรัพย์เองค่ะ ที่มีการปรับตัวลงมาด้วย อย่างตัว commodity เองก็มีการปรับตัวลงมาอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะ ทางฝั่งของตัวทองคำรวมไปถึงทางฝั่งของตัวน้ำมันด้วย ถึงแม้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะคะว่าสำหรับประเด็นที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ รวมไปถึงการวิเคราะห์ดูว่าภาพต่างๆที่ ท่าทีของเฟดที่ประกาศออกมานั้นจะส่งผลต่อภาพของการลงทุนอย่างไรค่ะกับทางดร.ป๊อปหรือว่าดร.สมชัยอมรธรรมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์จากทางบลจ.กรุงไทยค่ะสวัสดีค่ะดร.ป๊อป
สวัสดีครับคุณกระแต
ตอนนี้แต่ว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อะค่ะก็คงเกิดความรู้สึกแบบเอ๊ะจะยังไงต่อดีเหมือนกันนะคะดร.ป๊อปเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นอกเหนือไปจากเรื่องของประชุม FOMC เองสถานการณ์ของตัวรัสเซียยูเครนก็ยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกันคำถามเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะเอาจริงๆตอนนี้ถ้าเกิดเราดูจากภาพทั้งหมดค่ะดร.ป๊อปเรามีความหวังมากยิ่งขึ้นไหมคะในการเจรจาของทางรัสเซียยูเครนรวมไปถึง สิ่งที่มันกระทบแน่นอนก็คือเรื่องของตัวราคาสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมันที่มีการปรับตัวลงมา อันนี้มีคำแนะนำและก็กลยุทธ์อย่างไรบ้างคะดร.ป๊อป
ครับคือในสถานการณ์รัสเซียยูเครนเราก็อย่างที่เราบอกนะครับเราก็ยังหวังว่าให้เกิดการเจรจากันได้นะครับซึ่ง ที่ผ่านมาเขาก็ยังเจรจากันต่อเนื่องนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยมีการเจรจายังไม่ได้หยุดยิงนะครับแต่หมายถึงเปิดทางให้กับเป็นเหมือนผู้ลี้ภัยนะครับ เป็นทางที่เรียกว่าทหารจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการลี้ภัยจากเมือง มาริโอโปนะครับจากเมืองทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเขานะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณดีนะครับว่าอันนี้ก็คือทำเพื่อมนุษยชาตินะครับว่าไม่อยากไปทำให้พลเรือนมีการเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
แต่ในเรื่องของการยิงเนี่ยต้องบอกว่ายังมีการยิงกันอยู่นะครับแม้ว่าทางด้านผู้นำของทางด้านยูเครนเนี่ยก็ออกมาพูดต่อเนื่องนะครับว่าอยากที่จะเจรจาเขาก็จริงๆเขาก็ดูเหมือนว่ายอมแล้วล่ะยอมที่จะเป็นเหมือนรัฐกันชน นะครับก็เป็นเหมือนว่าเป็นรัฐที่เป็นกลางไม่ได้ฝักใฝ่ทางด้านนาโต้เหมือนอย่างที่เคยอยากเป็นแต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ฝักใฝ่ทางด้านรัสเซียแต่จริงๆถ้าเกิดยอมอย่างนั้นยอมเป็นกลางมันก็เหมือนเข้าข้างรัสเซียไกลๆนะครับ แต่คือทางผู้นำ ยูเครนก็ออกมาพูดแล้วล่ะว่าเขาอยากที่จะ หยุดยิงนะครับ อยากที่จะเป็นรัฐเป็นกลางให้ก็ได้นะครับ แต่มันยังเหลืออีก2 condition นะครับที่ทางด้านรัสเซียอยากได้เนี่ยคือ1ต้องยกไครเมียให้กับทางด้านรัสเซีย2คือต้องให้เรื่องของดอนบาสเนี่ย แคว้นทางด้านดอนบาสนะครับเป็นรัฐอิสระซึ่งอันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่ยูเครนเป็นการเสียพื้นที่ไปนะครับมันก็อาจจะทำให้เรื่องของการยอมตรงนี้เนี่ย อาจจะยอมยากหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆถามว่าทำไมรัสเซียต้องการตรงนั้นนะครับมันเป็นเหมือนเป็นทางให้กับทางรัสเซียเนี่ยเป็นตัวยูเครนจะเป็น
Barrier ไหมคะ
barrier กันนาโต้นะครับคือก่อนหน้านี้นาโต้เคยอยู่แบบเยอรมนีฝรั่งเศสอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆลามเข้ามาจน ประเทศที่เคยเป็นทางด้านรัสเซียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสโลวาเกียเช็กอะไรพวกนี้เนี่ยที่เคยเข้าข้างรัสเซียเนี่ยตอนนี้ก็ไปอยู่ทางด้านนาโต้ละเหมือนทางด้านยูเครนเป็นพื้นที่สุดท้ายนะครับที่จะเป็น barrier ให้แต่ทางด้านตัวไครเมียกับทางด้านแคว้นดอนบาสที่ทางรัสเซียอยากให้เป็นอิสระเนี่ย มันจะเปิดทางให้รัสเซียนะครับที่ออกมาสู่ทางด้านทะเลดำได้พอออกมาสู่ทางด้านทะเลดำเนี่ยเรื่องของการขนส่งสินค้า
ก็ทำได้
เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรอย่างนี้มันก็ง่ายขึ้นพอออกทะเลดำได้เนี่ยมันก็ออกไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับไปทางด้านอิตาลีแล้วออกไปแอตแลนติกได้ด้วยซ้ำนะครับนี่มันก็เป็นเหมือนทางเปิดทางให้กับทางรัสเซียได้เหมือนกันมันก็เลยอาจจะเป็นจุดนี้ที่ยังเจรจาไม่ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมองไปอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านฝั่งรัสเซียเนี่ยจริงๆอันนี้เข้าอาทิตย์ที่4กำลังจะครบเดือนแล้วนะครับที่มีการสู้รบกันมาคนก็เริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะรัสเซียที่เคยว่าก่อนหน้านี้ที่คิดว่าน่าจะเข้ามาบุกยึดครองเคียฟได้โดยง่ายเนี่ยเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยต้องเรียกว่าก่อนหน้านี้มีการโปรโมทว่าแสนยานุภาพเนี่ยสูงทีเดียวนะครับแต่พอผ่านมาเกือบเดือนแล้วเนี่ยมันก็ยังยึดไม่ได้สักทีนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทางด้านยูเครนเนี่ย ก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆประเทศนะครับในเรื่องของอาวุธที่เอามาสู้กับทางด้านรัสเซียเนี่ยก็ถือว่ามีศักยภาพที่ค่อนข้างสูง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้รัสเซียเนี่ยยังยึดไม่ได้นะครับแต่ทีนี้การที่รัสเซียยึดไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามีต้นทุนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางด้านการทหารนะครับชีวิตพลเรือนที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็แรงต่อต้านจากในประเทศก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ก็อาจจะเริ่มมีคนเริ่มมองได้เหมือนกันว่าเอ๊ะรัสเซียเนี่ยแผนแรกคือต้องการที่จะเข้ามาบุกยึดยูเครนเนี่ยมันชักจะยากขึ้นนะครับอาจจะต้องเข้าสู่แผน2หรือเปล่า ว่าต้องหันเข้าสู่โต๊ะเจรจาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น all in all เนี่ยเราก็เชื่อว่าแนวโน้มการเจรจาเนี่ยน่าจะ มีโอกาสมากขึ้นนะครับในช่วงนี้ นะแต่มันก็มีอย่างที่เราทิ้งไว้ประเด็นของอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่ามีที่ต้องติดตามอยู่ 2-3 ประเด็น นะครับในเรื่องของพื้นที่การสู้รบสโคปของพื้นที่การสู้รบที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยกระเด็นไปใกล้ๆโปแลนด์แต่ณวันนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ภายในยูเครน
ค่ะ
นะครับยังไม่ได้ลามออกไปประเทศอื่นซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศที่เคยกังวลว่า scope ของความขัดแย้งเนี่ย มันจะลามไปถึงจีนหรือเปล่านะครับซึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับคุณโจไบเดนเนี่ยก็มีการต่อสายตรงกับคุณสีจิ้นผิงนะครับก็จริงๆสหรัฐก็ขู่นะครับทำตัวเหมือนเป็นตำรวจโลกนะครับว่า
อืม
ขู่ว่าจีนห้ามเข้าช่วยรัสเซียนะครับซึ่งจีนก็ออกมาพูดชัดเจน นะครับอยากให้มีการเจรจาหยุดยิงก็แม้ว่ารัสเซียจะเป็นเพื่อนจริงแต่ก็อาจจะไม่ได้ อย่างที่เราคุยกันนะครับ
ไม่ได้สนับสนุนนะ
จีนไม่ได้แบบว่าเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่นะครับก็คงไม่ได้ไป อย่างนั้นเพราะมันก็ทำให้จีนเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะครับส่วนในเรื่องการเมืองในประเทศของรัสเซียก็อย่างที่เรียนนะครับ ก็มีเสียงดังขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ดังขนาดที่ทำให้มันเป็นปัญหา ที่เหมือนกัดกินอยู่ข้างในประเทศนะครับ
ลุกลามนะคะ อืมงั้นแสดงว่าตอนนี้ภาพมันเริ่มดีขึ้นถูกไหมคะนั่นอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เห็นสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวลงมาหรือเปล่าคะดร.ป๊อป
ก็อาจจะหลายประเด็นนะครับว่าสัญญาณเริ่มดีขึ้นความรุนแรงไม่ได้ escalate ไม่ได้ยืดไม่ได้ต่อเนื่องไปจนถึงแบบลามไปประเทศอื่นคือตอนที่กังวลกันเยอะๆเนี่ยถ้าจำกันได้ มีการคุยกันว่าถึงกันว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่3 นะครับ
อันที่ส ค่ะ
ใช่ ตรงนั้นมันก็เริ่มดูหายไปเรื่องการ sanction ต่างๆรัสเซียก็ยังเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดไปแล้วนะครับคนก็เริ่มที่จะประเมินได้ว่าผลกระทบมากน้อยแค่ไหนแต่ที่สำคัญคือเรื่องของการแบนสินค้าพลังงานจากรัสเซียเนี่ยทางด้านยุโรปไม่ได้มีท่าทีเลยนะครับว่าจะแบนตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าดู global demand ของตัวน้ำมันเนี่ยหรือสินค้าพลังงาน มันก็อาจจะมีการหายไปบ้างจากการที่ สหรัฐแบนรัสเซียซึ่งจริงๆบอกว่าเป็นส่วนที่น้อยมากๆนะครับมันไม่ได้กระทบ global demand supply เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ global demand supply ที่เคยกังวลกันเยอะๆเนี่ยว่ารัสเซียจะหาทางออกไม่ได้เลยยุโรปจะแบนเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องของความกังวลที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะแบบไปไกลไปหน่อยนะครับมันก็เริ่มกลับมามองสถานการณ์ความเป็นจริงตามปกติเริ่มที่จะวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ sanction ทางด้านการเงินเนี่ยแล้วรัสเซียเป็นยังไงซึ่งปรากฏว่า ที่บอกว่ามีรัสเซียจะมีบอนด์ที่ครบกำหนดนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็หาทางออกได้นะครับเพราะว่าก็มีเงินมา settle ซึ่งเดี๋ยวคงต้องติดตามดูนะครับว่าจะ settle เป็นสกุลไหนอะไรยังไงแต่ดูเหมือนว่าจะมีทางออกก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเคยมีความกังวลมากเกินไปเนี่ยมันก็เริ่มกลับเข้ามาเรียกว่ารอดูสถานการณ์ก่อนนะครับต้องบอกว่าสถานการณ์การสู้รบยังมีอยู่สถานการณ์ยังไม่นิ่ง ความเสี่ยงก็ยังพอมีอยู่อีกหลายด้านอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ มันไม่ได้รุนแรงเพิ่มขึ้นไปจากที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็มีสัญญาณที่บอกว่าอยากที่จะเจรจาเนี่ยมันก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ
และสำหรับคนที่ก่อนหน้านี้คืออาจจะเพิ่ม position ในฝั่งตัวน้ำมันกับตัวทองคำไว้ค่ะดร.ป๊อปจังหวะแบบนี้นี่เราควรทำยังไงกับสถานะการลงทุนตอนนี้ดีคะ
คือต้องบอกว่าในมุมมองเรานะครับในเรื่องของสินค้าพลังงานเนี่ยแม้ว่า รัสเซียจะทำให้มันมีเหมือนพรีเมียมเข้ามาในสินค้า commodity นะครับเราเรียกว่าเป็น war premium แล้วกันนะครับคือทำให้ราคามันปรับตัวสูงกว่าที่มันจะเป็นนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดสงครามจบ war premium ตรงนั้นหายไปราคามันก็ปรับลงมาอย่างที่เราเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าราคาน้ำมันอย่างเวสต์เท็กซัสนะครับปรับขึ้นไป125แล้วก็ลงมาแถวประมาณ100นะครับแล้วก็เด้งขึ้นไปใหม่นะครับก็อันนั้นก็เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงนั้นที่คนคลายความกังวลเรื่องของสงครามนะครับมันก็เลยมีการแกว่งค่อนข้างเยอะแต่ถ้าจะดูพื้นฐานจริงๆเนี่ยเราคิดว่าเรื่องของสินค้าพลังงานเนี่ยมันตลาดมันยังค่อนข้าง
ร้อย
tight อยู่นะครับคือ
อืม
demand เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟื้นตัวจากจบเรื่องสงครามเสร็จมีการฟื้นตัวจากโควิดเนี่ย demand มันก็จะกลับเข้ามาเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศมันก็ทำให้เรื่องของ ตัว jet fuel อ่ะมันก็จะเริ่มค่อยๆมีความต้องการที่สูงขึ้นนะครับขณะที่ฝั่ง supply เนี่ยยังไม่ได้เพิ่มขึ้นเร็วนะครับก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราคิดว่า ตัว demand supply เนี่ยมันก็ยังดู tight อยู่มันก็อาจจะเป็น story support ให้ ราคาน้ำมันยืนอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความผันผวนหลังจากถ้าเกิดว่าสงครามมันจบลงเนี่ยก็อาจจะมีแรงเทขายได้ตาม ระยะสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนลงทุนพวก commodity พวกนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าความผันผวนระยะสั้นๆเนี่ยมันจะเป็นความผันผวนที่ค่อนข้างมากนะครับอาจจะกดดันเรื่องของตัว demand supply ในระยะยาวได้เหมือนกันนะครับ
อันนี้รวมไปถึงตัวทองคำด้วยใช่ไหมคะดร.ป๊อป
ทองคำเราน่าจะเห็น peak ไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวสงครามที่บอกว่าความกังวลมากๆตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องสงครามโลกครั้งที่2สงครามครั้งที่3นะครับแล้วก็กลัวว่ายุโรปจะปิดท่อแก๊สหรือว่า
ค่ะ
รัสเซียจะปิดท่อแก๊สซึ่งตรงข่าวพวกนั้นเนี่ยมัน ไม่ได้ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
ไม่ ค่ะ
แล้วดูแนวโน้มว่าก็คงไม่ได้เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าถ้าปิดท่อแก๊สกันจริงเนี่ยเรียกว่าลำบากกันทุกฝ่าย นะครับในเรื่องของราคาทองคำเนี่ยมันอาจจะ
ใช่ค่ะ
price in เรื่องของความกลัวที่มากที่สุดไปแล้วตอนที่มันขึ้นไปสูงๆนะครับ
โอเคงั้นมาต่อกันอีกเรื่องนึงค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วคือเรื่องของการประชุมนโยบายการเงินของเฟดค่ะที่เขามีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกตั้งแต่ปี 2561 เลยก็ถือว่าทำให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างตัวหุ้นเทคบางตัวเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้นะคะแต่ฝั่งของตลาดบอนด์ที่เริ่มมีการพูดถึงกันมากขึ้นค่ะอย่างตัว yield curve inverted เนี่ยค่ะนักลงทุนเองควรต้องเตรียมความพร้อมสำหรับประเด็นของการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ยังไงบ้างคะดร.ป๊อป
คือเดี๋ยวกลายเป็นเดี๋ยวนักลงทุนจะแปลกใจนะครับว่า <laughs> เอ๊ะเฟดขึ้นดอกเบี้ยเอ๊ะทำไมหุ้นขึ้นนะครับคือมันจริงๆการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันเพื่อที่จะเบรกเงินเฟ้อหรือว่าเบรกเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นผลพอเศรษฐกิจอาจจะชะลอลงมันก็เป็นผลไม่ดีต่อตลาดหุ้นในเชิงของพื้นฐาน นะครับแต่จริงๆการที่เฟดเริ่มขึ้นดอกเบี้ยอย่างการประชุมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยแล้วการที่dot plot น่ะตัวสำคัญน่าจะเป็น dot plot แล้วก็การสื่อสารจากคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยที่ออกมาบอกว่าปีนี้จะขึ้นดอกเบี้ยทั้งหมด
ไปต่อ
7 ครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเป็นครั้งที่ 1 ครั้งที่ผ่านมาเป็นครั้งที่ 1 นะครับ ก็จริงๆก็เหมือนขึ้นทุกครั้งจากนี้ไปเนี่ย เชื่อไม่เชื่อนั้นแล้วแต่นะครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนจากความไม่แน่นอนเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้มีความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นว่าตกลงเฟดจะกล้าขึ้นหรือเปล่า เฟดจะขึ้นสักกี่ครั้ง ขึ้น 5 ครั้ง 7 ครั้งเลยเนี่ย มันเปลี่ยนจากความไม่แน่นอนให้เป็นความแน่นอนนะครับ มันก็เลยทำให้เรื่องของ uncertainty ที่เคยกดดันตลาดเนี่ยว่าเฟดจะขึ้นหรือเปล่าขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันหายไปนะครับ มันก็เลยกลายเป็นทำให้ตลาดเนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันถูกกดดันจากเรื่องของความไม่แน่นอนมาแล้วเนี่ยพอมันกลายเป็นความแน่นอนเนี่ยตลาดก็เรียกว่าเป็นลักษณะของ relief rally นะครับก็คือคลายความกังวลเดี๋ยวดอกเบี้ยเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ แต่ต่อให้ขึ้นไปจริงๆเนี่ยขึ้นไป 7 ครั้งเนี่ยปีนี้ดอกเบี้ยก็ยังอยู่ 2%นะครับมันก็อยู่ระดับที่เรียกว่ายังไม่ได้สูงเท่าไหร่นะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เรียกว่าอาจจะให้ตลาดเกิดลักษณะของการ relief แล้วก็จริงๆ การที่ตลาดถูกแรงเทขายมาเยอะๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็เริ่มมองเอ๊ะตลาดสหรัฐด้วย growth ระดับแบบ ราวๆ10%นะครับ10กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยเอ๊ะด้วย valuation ระดับนี้เนี่ยที่มันเคย valuation เคยสูงแบบ35 เท่าเนี่ยตอนนี้มันเหลือประมาณสัก20-25 เท่าเนี่ยเอ๊ะมันดู
น่าสนใจนะ
เหมาะสมที่จะน่าลงทุนแล้วหรือยังนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเรียกว่ามุมมองอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ เพราะว่าถ้ามองในอดีตเนี่ย tech เนี่ยหุ้นกลุ่ม tech มันเคยเทรดที่ระดับ PE แค่ประมาณ 20 เท่าแค่นั้นเองก่อนที่จะเกิด QE แบบ Infinity QE นะครับแต่ตอนนี้ยืนระดับประมาณสัก 25 เท่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเอ๊ะมันสูงกว่าในอดีตนะครับ แต่ถ้าเทียบกับช่วงที่เกิดโควิดหรือช่วงที่ทำ QE มากๆเนี่ยมันก็ถือว่าต่ำกว่าเยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามองไปในอนาคตเนี่ย yield จริงๆแม้ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ย แต่เราคิดว่าจากนี้ไปอาจจะปรับเพิ่มขึ้นได้ไม่เยอะนะครับ เราก็มอง US Treasury 10 ปีเนี่ย 2% 2%กว่าๆขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนเชิงโครงสร้างเนี่ย มันมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น yield เราอาจจะไม่เห็นเด้งขึ้นไปไกล yield ต่ำผลตอบแทนตราสารหนี้ต่ำเพราะฉะนั้น ถ้าจะหาผลตอบแทนเนี่ยมันต้องมาจากตลาดหุ้นเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เราเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยอาจจะเห็นตลาดหุ้นยังเทรดกันใน
ค่ะ
PE ที่แบบสูงกว่าก่อนโควิดได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็หลายคนก็อาจจะมองว่า ที่ตลาดหุ้นปรับตัวลงมาขนาดนี้เนี่ยมันก็ถือเป็นจุดที่น่าสนใจเขาลงทุนได้เหมือนกัน ซึ่งเราก็แชร์วิวตรงนั้นนะครับว่าอาจจะเป็นจุดที่เรียกว่าน่าสนใจทยอยกลับเข้ามาลงทุนได้เหมือนกันนะครับ
เพราะพูดถึงฝั่งที่ให้ทยอยเข้ามาลงทุนได้ค่ะดรแอบนึกไปถึงตลาดหุ้นจีนเหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นถึงสัญญาณที่ดีขึ้นแล้วก็ อาจจะเห็นได้ว่านักลงทุนเริ่มกลับมาพูดถึงตลาดหุ้นจีนกันมากขึ้น บางคนบอกว่าอยากจะกลับเข้ามาทยอยสะสมอีกครั้งหนึ่ง อันนี้อาจจะขอถามสำหรับคนที่ก่อนนี้อาจจะถอยออกไปแล้วอะค่ะ จังหวะแบบนี้เนี่ยถือว่ากลับมาลงทุนได้หรือยังคะดร.ป๊อป
คือหุ้นจีนสัปดาห์ที่แล้วนี่เรียกว่าผันผวนมากๆเลยนะ
มากค่ะ
มากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจะอันนี้มันจะเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับเราคือเวลาเกิดลักษณะของ panic เนี่ยมันก็จะเร่งขายคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีรู้สึกจะเคยคุยกันอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่ามันมีหลายปัจจัยเลยที่กดดันตลาดหุ้นจีน นะครับเรียกว่าหลายปัจจัยมากๆไม่ว่าจะการถูก delist ออกจากเรื่องของตลาดยุโรปเรื่องของความขัดแย้งระหว่างยูเครนรัสเซียที่อาจจะลากจีนเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ปัจจัยอื่นๆเนี่ย
ค่ะ ในประเทศด้วยนะคะ
มันก็เลยทำให้ ใช่ทำให้ เรื่องของโควิดในประเทศด้วยใช่ครับ มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นจีนโดนแรงเทขายมามากๆแต่ การเทขายขนาดนั้นเนี่ยถ้ามองเป็นหน่วยงานทางด้านภาครัฐนะครับก็คง ไม่ได้สบายใจเท่าไหร่ก็มีการออกมาพูดแบบเหมือนว่ายืนยันว่าจะมีมาตรการเข้ามาช่วยเหลือทั้งที่จริงๆยังไม่ได้มีมาตรการอะไรเลยนะครับเป็นการพูดเข้ามานะครับมันก็ทำให้ตลาดสามารถที่จะพลิกกลับได้ค่อนข้างเร็ว
ใช่ค่ะ
งั้นในระยะสั้นๆเนี่ยเราคิดว่าไอ้ข่าวความผันผวนในปีนี้เนี่ยความผันผวนน่าจะเป็น story หลักเลยทีเดียวนะครับตลาดจะมีลักษณะของความผันผวนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในการลงทุนเนี่ยอาจจะต้องคอยติดตามสถานการณ์ค่อนข้างใกล้ชิดนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครที่มีลักษณะต้องการแบบเป็น tactical มีการ trading สั้นๆเนี่ยต้องเรียกว่าติดตามตลาดหุ้นอย่างใกล้ชิด
เกาะหน้าจอเลยนะคะ
แต่ถ้า ใช่แต่ถ้าเกิดใครเป็นลักษณะของ long term investor เนี่ยการปรับพอร์ตที่เรียกว่ามีการเหมาะสมสบายใจกับเรื่องของแนวโน้มที่เราคิดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ถือไปยาวๆยอมรับความผันผวนระยะสั้นๆเนี่ยแล้วก็ถือไปยาวๆเนี่ยอาจจะเป็น strategy ที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนระยะยาวๆนะครับ ซึ่งสำหรับตลาดหุ้นจีนเนี่ยที่คุณกระแตถามเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเชื่อตลาดหุ้นจีนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจีนจะต้องโตขึ้นมาเป็นตอนนี้เขาอันดับ2ของโลกนะครับโตเชื่อว่าจีนจะต้องโตขึ้นมาเป็นอันดับ1ของโลกนะครับอันนี้ตลาดหุ้นจีนก็จะมีความน่าสนใจ
โตกว่านี้
แต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ย policy มันยังกดดันอยู่ยังหาทางออกไม่ได้อะไรต่อมิไรนะครับนั้นก็จะบอกว่าตลาดหุ้นจีนอาจจะเป็นตลาดที่ไม่ได้สนใจสำหรับน่าสนใจสำหรับท่านนะครับแต่สำหรับมุมมองเราเนี่ยคือถ้าดู long term จริงๆเนี่ยเราก็เชื่อว่าอย่างน้อยจีนน่าจะโตขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ไม่ยากนะครับก็สุดมันแล้วแต่ว่าเราใช้ระยะเวลานานแค่ไหนมากกว่าอันนี้คือเป็นภาพ long term เลยนะครับเราเชื่อว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ย มีศักยภาพในการเติบโตเยอะนะครับหรือถ้าจะมองแค่เฉพาะในปีนี้เนี่ยเราเห็น earning growth ของจีนเนี่ยก็ระดับ 12% นะครับก็ถือว่าเป็นระดับที่เรียกว่ากลางๆนะครับแต่ก็ดีกว่าหลายๆหลายๆตลาดด้วยซ้ำถ้ามองตลาดสหรัฐถ้ามองดาวโจนส์นะครับจริงๆมอง earning growth ปีนี้ติดลบด้วยนะ S&P ปีนี้แค่ 5% แค่นั้นเองนะครับ Tech มองระดับประมาณ 12-13% ซึ่งตลาดหุ้นจีนที่เป็น A share นะครับต้องเน้นย้ำว่าเป็น A share เนี่ยก็มองเห็น growth ในระดับ 12% ถ้าดูในลักษณะของ PE เนี่ยก็เรียกว่าถูกขายมาเยอะแล้วในเชิง valuation เนี่ย มันก็ไม่ได้แพงนะครับ PE ก็ประมาณแค่ 12 เท่า A share
อืม
ก็เรียกว่ามีความน่าสนใจในตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดมองเป็นระดับ H share เนี่ยมันเป็นหุ้น tech นะครับถ้าดู earning growth อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าดูในเชิง
ค่ะ
valuation เนี่ยเรียกว่าถูกจริงนะครับแค่เหลือแค่ 6 เท่า 8 เท่าแค่นั้นเองนะก็อาจจะหรือว่าเข้ามาทยอยสะสมได้แล้วเหมือนกันนะครับ
แต่จริงๆก็ต้องอาจต้องใช้วิธีกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับเป้าหมายของพอร์ตนะคะเพราะถ้าเกิดคนวางเป้าหมายเป็นระยะสั้นไว้แต่จะใช้กลยุทธ์แบบว่าถือยาวก็อาจจะไม่ได้เหมาะแบบนั้นเลยนะคะโอเคดรงั้นเรามาสรุปกันหน่อยแล้วกันว่าประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อในสัปดาห์นี้รวมไปถึงคำแนะนำสำหรับการลงทุนวางกลยุทธ์อย่างไรดีคะ
คือในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะเป็นช่วงเรียกว่าเป็นช่วงต่อเนื่องนะครับน้ำกระเพื่อมเรียกว่าเป็นช่วงน้ำกระเพื่อมจากการประชุมเฟดแล้วกันนะครับเพราะว่าเฟดมีการประกาศไปแล้วแล้วก่อนหน้านี้เขาเงียบๆไปก่อนการประชุมนะครับเพราะเขามี blackout period ตอนนี้มันพ้น blackout period ไปแล้วก็จะเห็นเริ่มมีเฟด member เริ่มมาพูดเหมือนกันนะครับว่า
ใช่
แม้ว่าจะขึ้น7ครั้งจริงบางครั้งอาจจะต้องขึ้น50 basis point นะครับก็คุณเจมส์บูลาร์ดเหมือนเดิมนะครับหรือว่าเรื่องของที่เราคอยติดตามอยู่ก็คือเรื่องของ
โอ้
tightening นะครับ QT ใน
ค่ะ
statement ก็จะมีการพูดเหมือนกันว่าจะมาแล้วนะในคำ
พฤษภา
ในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ย coming meeting เนี่ยเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่หลักๆที่ยัง information ที่มันขาดหายไปคือเรื่องของ size ในการทำ QT นะครับ คือแน่นอนว่าในช่วงแรกของการทำ QT เนี่ย size คงไม่ได้เยอะคงเป็นลักษณะของทดลองตลาดแล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่เฟดจะเพิ่มขนาดถึงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปดูว่าจะมีการพูดประเด็นตรงนี้อะไรยังไงหรือเปล่านะครับตัวเลขที่ลอยๆมาก็อย่างครั้งที่แล้วก็ไปแคปที่ประมาณสัก 50,000 ตัวเลขที่เริ่มมีการพูดถึงกันก็สักประมาณ 80,000 นะครับ
อืม
หรือว่ามันจะไปถึงแสนหรือเปล่าแสนนึงก็คือเหมือนคูณ2จากครั้งที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คงจะเป็นประเด็นที่ต้องคอยติดตามดูสำหรับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
โอ้
blackout period มันผ่านไปแล้วคงจะมี Fed member ที่ออกมาพูดนะครับหรือแม้กระทั่งคุณเจอโรมพาวเวลก็มี schedule ที่จะพูดวันจันทร์กับวันอังคารนะครับก็ต้องรอดูท่าทีเขา
คืนนี้อ่ะ ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับก็ตัวเลข PMI ของด้านยุโรปนะครับที่จะเห็นสะท้อนว่าเรื่องของผลกระทบจากทางด้านรัสเซียยูเครนเนี่ยมันกระทบต่อ real sector เนี่ยของยุโรปเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่ายุโรปจริงๆก็เป็นเหมือนใกล้สถานที่เกิดเหตุนะครับ
<chuckles> ใกล้สหรัฐนะคะ
มัน ใช่มันใกล้จุดที่เขายิงนะครับมันก็มีความกังวลว่าเอ๊ะผลกระทบในเชิง real sector เนี่ย
อ๋อ
มันจะเยอะกว่าทางด้านสหรัฐหรือเปล่าหรือเยอะกว่าทางด้านเอเชียหรือเปล่านะครับซึ่งตัวเลข PMI เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่ บอกได้เหมือนกันว่าผลกระทบเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนสำหรับ real sector ในยุโรปนะครับ
โอเค ติดตามกันได้นะคะสำหรับในสัปดาห์นี้มีทั้งประเด็นที่ยังคงต้องตามกันต่ออย่างรัสเซียยูเครน แล้วก็ทางฝั่งของตัวเฟดเองที่อาจต้องรอดูทีท่านะคะว่ากรรมการแต่ละท่านจะออกมาพูดอะไรเพิ่มเติมมีรายละเอียดให้ตลาดเองเนี่ยได้มาวิเคราะห์กันต่อหรือเปล่า รวมไปถึงทางฝั่งของตัวโควิดเองก็ยังต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ยังไงช่วงนี้ก็หากใครมีปัญหาเพิ่มเติมหรือว่าคำถามเพิ่มเติมเองก็สามารถส่งกันเข้ามาสอบถามกันในฝั่งของ Inbox ของทาง KTAM SmartTrade ได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้ตาแล้วก็ดร.ป๊อปต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าจะมีประเด็นอะไรมาฝากกันบ้าง วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ